สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์ตุ้มนะคะ ตัวแทนจำหน่ายรถไถนิวฮอลแลนด์จากบริษัทเรืองชัยมอเตอร์ค่ะ คันนี้เป็นนิวฮอลแลนด์รุ่น TT 2.50 นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 742,000 บาท เครื่อง4สูบขนาด 50 แรงม้านะคะ ตกแต่งเสร็จเตรียมพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าทางอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามค่ะ ก่อนจะส่งทีมช่างคุณภาพจัดเตรียมรถชุดแต่งตามความต้องการของลูกค้าและตรวจเช็คสภาพรถก่อนถึงมือลูกค้านะคะ ล้างทำความสะอาดแต่งหล่อซะหน่อย คันที่ล้างอยู่จะเป็น TT 2.50 พันนะคะ ถัดมาอีกคันก็จะเป็น นิวฮอลแลนด์ รุ่น TT 3.50 พัดขนาด 50 แรงม้าเหมือนกัน เดี๋ยวรายละเอียดจะลงในคลิปหน้านะคะตัวนี้ จัดเตรียมรถเสร็จพร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ บริษัทเรืองชัยมอเตอร์นะคะ จัดจำหน่ายรถไถนิวฮอลแลนด์ทุกรุ่นทุกขนาดทุกแรงม้าตั้งแต่ขนาด 40 แรงม้าขึ้นไปจนถึง 100 แรงม้านะคะ ลูกค้าสนใจอยากจะได้รถรุ่นไหนก็แวะเข้ามาชมเข้ามาดูได้ หรือจะสอบถามกับเซลล์ตัวแทนจำหน่ายรถไถได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เซลล์จะพาไปส่งมอบรถกันนะคะ ออกเดินทาง ขั้นตอนต่อไปเป็นการสอนการใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงการขับรถ การใช้รถเบื้องต้นสำหรับลูกค้าที่เป็นมือใหม่ และยังไม่คล่องในการขับรถไถนะคะ ทีมช่างของเราก็จะสอน ทฤษฎี
TT 2.50 นะคะ
แล้วก็ ให้ลูกค้าลองปฏิบัตินะคะ คันนี้คุณพ่ออาจจะยังไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ค่อนข้างใหม่สำหรับการไถนา การขับรถการ control อุปกรณ์ต่อพ่วงก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศการทำงานของรถ มาให้ดูมาให้ชมกัน การทำงานของผานพวน การทำงานของรถขนาด 50 แรงม้า TT 2.50 เป็นยังไงนะคะ แดดร้อนมากนะคะ เซลล์ก็สู้ ลูกค้าก็สู้ ช่างก็สู้นะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ เซลเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมคร่าวๆนะคะสำหรับรุ่น TT 2.50 Plus กับการทำงานของเขานะคะ ไว้คราวหน้าเจอกันจะเป็นรุ่นไหน อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อมีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำให้กับลูกค้าที่สนใจรถไถของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันนะคะ